ราคาเท่าไหร่ เดินทางสะดวกไหม ใกล้หอมีของอะไรกินหรือเปล่า ห้องอะคือสไตล์มินิมอลมาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wawawip นะคะ วันนี้นะคะทุกคนคิมก็จะมารีวิวหอนอกที่คิมเคยอยู่ที่ชื่อว่า Ribbin นะคะทุกคนก็คือตอนนี้คิมไม่ได้อยู่หอนั้นแล้วนะคะ แต่ว่าคิมเคยเก็บ footage ตอนที่คิมย้ายของเข้าไปนะคะคือคลิปนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์คิมนะคะ ก็คือคิมอะเคยอยู่หอนี้คิมเลือกหอนี้เพราะว่าหอนี้มันค่อนข้างที่จะใหม่อะทุกคนก็คือห้องอะมันเป็นสไตล์มินิมอลก็เกาหลีเกาใจกับฉันมากฉันก็เลยแบบว่าโอเคหอนี้แหละแล้วก็ด้วยราคานะทุกคนมันไม่ได้แพงอะปกติหอมันจะประมาณ หกเจ็ดพัน ถ้าเกิดสมมติห้องแบบสภาพแบบอย่างนี้นะทุกคนแต่หอนี้ก็คือราคา rate คือไม่เกิน หกพัน ทุกคนสไตล์มันเป็นแบบอะไรยังไงไปดูกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งมีเก๊ะนิดนึงตู้เสื้อผ้าเป็นแบบ built-in นะคะอันนี้เก๊ะจะเป็นโซนอ่านหนังสือ นี่แล้วก็อันนี้สำหรับตู้เย็นนะคะแต่ว่าคิมน่าจะไม่ค่อยอยู่หอเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้เอามาอันก็จะเป็นห้องน้ำม่านแล้วก็เตียงห้าฟุตนะคะระเบียงนะคะ เห็นวิวตรงนั้นจะเป็นมอ อันนั้นนะคะก็เป็นโซนหน้ามอ ตอนนี้เราก็ได้ตัวนี้มาตรึ้งก็คือวานิลานะคะซื้อมาจากบอดี้สักอย่างลืมอันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมห้องนะคะทุกคนเดี๋ยวเช็คว่าน้องเนี่ยหอมขนาดไหนแล้วเราค่อยขึ้นมาจัดแจงของกัน โซนแรกนะคะก็คือโซนโต๊ะเอ๊ะโต๊ะเครื่องแป้งอันนี้ก็จะเก็บของต่างๆนะคะทิชชู่หมวกอะไรอย่างนี้ก็ตรงนั้นกุญแจนี่ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าด้านนี้ข้างล่างแบ่งเป็นชุดนอนแล้วก็ชุดที่จะขายนะคะทุกคนก็อันนี้ชุดต่างๆนานากางเกงแล้วก็เสื้ออะไรประมาณไปด้านนี้กันบ้างด้านนี้จะเป็นอุปกรณ์ทำเพลงนะคะทุกคน MacBook iPad แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกคอลลาเจนอาหารเสริมสายปลั๊กต่างๆอันนี้ก็จะเป็นแมสอาหารนิดหน่อยตรงนี้เป็นน้ำค่ะก็เก็บกระเป๋านิดนึงแล้วก็ตรงนี้อ่าตรงนี้ก็จะเป็นของจิปาถะเดือนอันนี้ก็จะเป็นที่นอนของเราโอ้ยทุกคนอันนี้น่ารักมากเลยอะไม่คิดว่ามันจะแบบเข้ากับแบลสุดๆข้างหลังนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนชาล้างนะคะ ก็คือข้างหลังก็คือกว้างพอสมควรเลยนะคะ ทุกคนครีมชอบแบบมาออกกำลังกายแล้วก็มานั่งเล่นตรงนี้
หอนี้ติดอย่างเดียวก็คือเขาไม่มีที่ตากผ้าให้เราอะทุกคนก็ห้องน้ำเนาะโอเค ก็ประมาณนี้ อันแรกนะคะก็คือราคาหอเท่าไหร่ก็คือตอนนี้นะคะหอราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย ค่ะทุกคนเหมาะกับการอยู่คนเดียวมากกว่านะคะเพราะว่าครีมมองว่าเตียงมันเป็นเตียงเดียวแล้วห้องมันก็ไม่ได้ใหญ่มากทุกคนคือห้องมันน่ารักแต่ว่าห้องมันไม่ได้ใหญ่มากอะการที่แบบอยู่สองคนอะไรเงี้ยอาจจะอึดอัดไปอะนะทุกคนเพราะมันไม่ได้มีสองเตียงครีมมองว่ามันเหมาะกับคนเดียว ราคาของค่าไฟนะทุกคนค่าไฟอยู่ที่ หกจุดสองศูนย์ ต่อ unit แล้วก็ค่าน้ำนะคะอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อ unit เหมือนกันแล้วก็ขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะคะก็คือต่อให้น้องไม่ใช้น้ำอะน้องก็จะต้องเสียขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีค่า Wi-Fi บวกค่าจอดรถอันนี้เขาเรียกว่าค่าส่วนกลางนะคะก็คือราคาสองร้อยบาทค่ะตอนที่คิมอยู่อะราคามันประมาณเท่าไหร่คือคิมมาเปิดแอร์บ้างไม่เปิดแอร์บ้างนะคะทุกคนก็คือคิมมีพัดลมใช่ไหมคิมก็เลยแบบไม่ค่อยได้เปิดแอร์สักเท่าไหร่จะเปิดแค่ประมาณช่วงตอนนอนนะคะค่าไฟคิมอยู่ประมาณพันกว่าๆบางครั้งก็แปดร้อย เก้าร้อยหรือแต่ว่าถ้าเกิดสมมติช่วงไหนคิมกลับบ้านไม่ได้อยู่หอเลยอะค่ะก็จะราคาประมาณแค่แบบร้อยสองร้อยประมาณนั้นนะคะส่วนค่าน้ำนะคะก็คือครีมใช้เยอะแบบซักพงซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยแบบก็อยู่ประมาณแบบร้อยไม่เกินสองร้อยประมาณนี้ค่ะทุกคนค่าแรกเข้านะคะตอนที่ครีมเสียคือครีมเสียอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะคะทุกคนแล้วก็เดินถัดไปก็เสียค่าห้องแบบปกติก็คือค่ามัดจำนะคะ หมื่นห้าพัน ถ้าเกิดสมมติเราออกแล้วก็ไม่ได้ทำความเสียหายให้กับห้องนะคะเราก็จะได้เงินในส่วนตรงนั้นนะคืนค่ะแล้วก็ห้องเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าถ้าไปหาพี่เขาแล้วบอกว่าเออขอดูตัวอย่างห้องก่อนได้นะคะว่าตอนที่คิมก่อนจะไปอยู่อะคิมก็ให้แม่คิมไปดูนะคะเออห้องเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อไปนะคะก็คือสถานที่อยู่แถวไหนคือสถานที่หอนะคะไม่ได้อยู่ตรงหน้าประตูสี่ทุกคนคือมันอยู่แถวๆหอนาฬิกานะคะคือถามว่าแบบเดินทางสะดวกไหมก็คือตอบเลยว่าสะดวกนะทุกคนถ้าใช้เวลาเดินอะน่าจะประมาณแบบสิบกว่านาทีถึงยี่สิบนาทีนะคุณแต่ว่าไม่ได้นานขนาดนั้นทุกคนก็คือคิมฟังเพลงแล้วก็เดินไปประตูสี่คือแบบง่ายมากเดินไม่ไหวแล้วมันจะใกล้แกถ้าคิมรีบอะคิมก็จะนั่ง Grab ไปนะคะทุกคนเป็น Grab วินมอไซค์ราคาก็อยู่ประมาณแบบ สามสิบสี่สิบ บาทคิมเคยโบกแท็กซี่แบบข้างหน้าแบบไม่เรียก Grab อะไรเงี้ยเสียค่ารถประมาณสี่สิบห้าบาทสี่สิบ บาทประมาณนี้ก็คือเท่า Grab มอไซค์เลยทุกแล้วก็ถ้าปกติคิมเดินอะก็คือคิมจะเดินไปประตูสี่ก็ไปนั่ง tram ตรงหน้าคณะวิศวะแล้วก็เข้าไปที่หอในหรือว่าสถานที่ใดๆอะทุกคนก็คือรู้สึกว่ามันไม่ได้ลำบากนะตอนคิมเดินหน้ามออะไรเงี้ยก็เดินแบบซื้อของกินเข้าไปกินได้แล้วก็มีเซเว่นแล้วก็มีร้านคาโซดาด้วยทุกคนอ่าคาโซดาคืออะไรน้องๆโอเคคาโซดาทุกคนมันเป็นร้านที่ค่อนข้างเหมือนแบบว่ามีบอร์ดเกมมีคิมได้เพื่อนจากคณะหลายๆคณะที่เป็นรุ่นน้องอะนะเออจากทางที่นั่นอะเยอะมากก็ไปลองกินดูทุกคนอยู่แถวหอนาฬิกาไปไปคือมันดีมากแกต่อไปนะคะก็คือเครื่องอำนวยความสะดวกคือข้างในหอใช่ปะเครื่องอำนวยความสะดวกมีเครื่องซักผ้าสองเครื่องนะคะทุกคนแล้วก็เครื่องอบอาจจะไม่ได้มีแบบเป็นร้านซักปกติอะก็คือเป็นแบบเครื่องซักแบบปกติเลยราคาถือว่าถูกกว่านะทุกคนอบก็ประมาณแบบหนึ่งบาทต่อนาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซักก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ แต่ปกติครีมก็จะไปซื้อน้ำกับทางหอนะคะที่มันแบบเป็นแพ็คแพ็คเป็นขวดอะไรเงี้ยแพ็คละประมาณหกสิบบาทแล้วก็มีน้ำอัดลมนิดๆหน่อยๆมีเครื่องปริ้นด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครีมชอบหอนี้ก็คือหอนี้สะอาดแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็มีลิฟต์ด้วยนะก็คือค่อนข้างแบบปลอดภัยแล้วก็ safety มากค่ะทุกคนรายละเอียดยังไงครีมก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะคะทุกคนเดี๋ยว ขึ้นไลน์ให้แล้วกัน คือสามารถที่จะเข้าไปคุยได้ โอเคค่ะ ทุกคนก็คิดว่าคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นตัวเลือกให้น้องๆที่กำลังหาหอนอกอยู่ อาจจะอยากอยู่คนเดียวแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ ก็หอริบบิ้นก็เป็นอีกหนึ่งหอที่น่าสนใจค่ะทุกคน ถ้าสนใจก็น่าจะติดต่อรายละเอียดตามไลน์พี่คนนี้ได้เลยค่ะ คือครีมรีวิวให้ฟรีๆเลยนะ เพราะว่าครีมอยู่แล้วครีมรู้สึกว่ามันโอเคครีมก็เลยมารีวิวให้ค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Wawawip ด้วยนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ